สำหรับโครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของธุดงคสถานล้านนา จุดเริ่มต้นเกิดจากการดำริของ พระครูปลัดภูเบศรชนาภิญโญ ซึ่งเป็นปัจจุบันเป็นที่ปรึกษา ให้กับ ธุดงคสถานล้านนา พระอาจารย์ใหญ่ซึ่งเป็นผู้บุกเบิก ธุดงคสถานล้านนาด้วย ซึ่งท่านได้ เห็นถึงความสำคัญของเยาวชน ที่เติบโตขึ้นมาเป็นอนาคตของชาติ จำเป็นที่ต้อง มีความเก่งและความดีควบคู่กันไป บวชสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยจะเป็นโครงการที่มาฝึกฝนคุณธรรม ให้เด็กเยาวชน ของล้านนา เป็นเด็กเก่งและดี แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม ต่อไปในอนาคตด้วย
ใครจะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่ยังเยาว์ได้บวชสร้างบารมี
เป็นเทือกเขา เหล่ากอพระชินสี
ปลื้มปิติ ยินดีทุกวินาทีที่ผ่านไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้ง
ที่นี่เนี่ยจะมุ่งเน้นเรื่องของการสร้างนิสัย ที่ดีเป็นสำคัญ ผ่านบทฝึก อยู่ห้าอย่างก็คือ สะอาดระเบียบ สุภาพตรงเวลาแล้วก็สมาธิ
เราคือความหวังของโลกใบนี้ที่จะช่วยชี้ หนทางแห่งความชื่นบาน
ดังดาราพลายฉายแสงยามรัตติกาล
ความมืดมนอนธการก็พลันมาลายหายไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน เกิดมาจากไหนก็ไม่สำคัญ ให้มา
ก็อยากจะฝาก ให้ผู้ปกครอง อยากให้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาอุปนิสัย ควบคู่ไปกับความเก่ง ในยุคปัจจุบัน เราจะเอาเก่งอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีนิสัยที่ดีควบควบคุมความประพฤติไปด้วย ถ้าเพราะนิสัยดีเนี่ยจะทำให้เด็กนั้นมีความสุขทั้งปัจจุบันและในอนาคต